Revo สองจุดสี่ High Auto นะครับพามาดูแบบละเอียดเลยนะครับ ลูกค้าทักมาขอดูเยอะมาก สามพันแปดร้อยแปดสิบ กิโล เห็นไหม คันนี้มีตำหนิอยู่จุดเดียวผมพาไปดูเลย ไป ครับวันนี้พามาดูแบบละเอียดเลยนะครับ กับเจ้า REVO สองจุดสี่ High Auto นะครับ ปี ยี่สิบสาม รถวิ่ง สามพันแปดร้อยแปดสิบ โลนะสำหรับลูกค้าคันนี้ลูกค้าทักมาขอดูเยอะมาก เดี๋ยวผมจะถ่าย พาดูเลาะทั้งคันเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างน็อตเนิร์ดมาขยับไหมมีตำหนิตรงไหนไหมนะครับ เพื่อให้สำหรับเขาเรียกอะไร ลูกค้าที่ไม่ได้มาดูรถตัวจริง เดี๋ยวผมพาดูเลยมาดูจริง ๆ อาจจะไม่ได้ดูเท่าผมก็ได้ผมพาดูหลักๆของมันเลยนะครับว่า เป็นยังไง เริ่มแรกเลยนี่ ตัวนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะนี่กล้องหน้า กล้อง ยางมาคู่รถนะครับ เป็นมิชลินขอบสิบแปดนะครับ พาดูภายใน อิงต้องต้องไปนั่งฝั่งนู้นป่ะ อ่ะไป เองต้องนั่ง เดี๋ยวให้เขานี่ครับผมจะพาดู อ่าดูพาดูภายในก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝากระโปรงต่างหาก นี่ครับ ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะผมสตาร์ทเครื่องดีกว่า อ่า โอเค ที่ผมจะให้ลูกค้าดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องสามร้อย สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็จะมีตัวปุ่มตรงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้นี่ไมล์สามร้อย สามพันแปดร้อยแปดสิบกิโล เห็นไหม อ่า อันนี้ก็ต่อ ยู เอส บี ต่อเขาเรียกอะไร บลูทงบลูทูธอะไรได้ปกติ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะ นี่กล้องสามร้อยหกสิบองศา เห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยเราจะเห็นรอบสามร้อยหกสิบองศารอบคันเลย อันนี้เป็นกล้องถอย แล้วก็จะมีนี่ให้เราดูช่วงถอยว่า เออเราเนี้ยเราเลี้ยวอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะไปแนวนี้แนวนี้ อย่างแจ่มอะอย่างดีนะเนี่ย คือถ้าตัวท็อปจะมีตัวนี้ นี่แอร์ดิจิตอล เหมือนจะแยกฝั่งได้ด้วยนะเนี่ย แยกฝั่งสองอ่าใช่ แยกฝั่งได้ซ้ายขวาเลยนะ ปรับ ปรับได้ซ้ายขวาเลย อืม โอ้ยเจ๋งอะ เบาะหนังนะ เป็นเบาะหนัง เกียร์ออโต้เบาะหนัง อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ข้างหลังตำหนิของมันลองพาไป เฮ้ย เดี๋ยว อิง เปิดประตูนี้ นี่มีแอร์หลัง มีแอร์หลังด้วยนะซ้ายขวา ดูหลังคาให้เขาดูหลังคาเพราะมันต้องดูหลังคาด้วย เอี่ยม เอี่ยมแน่นอนคันนี้มีตำหนิอยู่จุดเดียวผมพาไปดูเลย ไป นี่มีตรงนี้ กันชนท้าย ใต้กันชนหน่อยหนึ่ง นี่ขนาดมีกล้องนะเขาอาจจะไม่ได้ถอยชนหรอกแต่น่าจะมีคนมาเฉี่ยวอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานลูกเขาอะไรผมไม่รู้ได้นะครับ กล้องหลังพร้อมมาดูตะเข็บฝาท้าย นี่เม็ด มองเห็นไหม เนี่ยเดิมครับเดิมเม็ดอาร์คเดิม เอ่ออิงส่งเห็นหัวน็อตฝาท้ายไหม เห็นไหมเห็นไหมนี่ของเดิมครับไม่มีขัน สีเดิมทั้งคันนะผมบอกเลยฝั่งนี้อีก นี่อิง นะ เม็ด ของเดิมนี่ งางดูนี่ด้วยเอ้า เห็นไหม ตะเข็บตะเข็บนี่ของเดิมหมดนะครับตะเข็บฝาทงฝาท้ายของเดิมหมด <coughs> ไม่มีอะไรครับ เดิมหมดจริงๆเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู ภาษีพรบผมพร้อมผมต่อให้หมดนะครับ คันนี้เพิ่งถอดป้ายไปเลยเนี่ย จริง นี่ วันนั้นฝรั่งมาลองขับไปแล้วถูกใจมากแต่เขาก็ต้องไปตัดสินใจระหว่างฟอร์ดป้ายแดงกับตัวนี้นะครับก็รอเขาหน่อย นี่ ปึ๊บ เห็นไหมอันนี้น็อตแก้มขวานะครับของเดิมๆเลย ฝากระโปรง เดิม คันนงคันหน้าของเดิมหมดนะครับ โอ้ตัวนี้ <coughs> ไม่มีเพจนะเพจไม่ได้อยู่นี่แล้วนะ รุ่นใหม่เพจจะไปอยู่ตรงข้างประตูนี้แล้วเป็นเพจแบบรถเก๋งนะ <coughs> อยู่นี่ นี่ นี่ นี่ครับ Feb ยี่สิบสาม Feb คือกุมภายี่สิบสามรถคันนี้ออกเดือนกรกฎานะกรกฎากรกฎาหกหกอ่ะกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เดือนนี้เดือนที่เจ็ดมกรารถเจ็ดเดือน เราดูเกตน็อตแก้มฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งฝั่งอะไรเนี่ยอ่านี่ เห็นไหมไม่มีรอยขันนะเอาให้ชัดเลยอิงชัดไหม อ่า น็อตปากกระโปรง เบรก เอ บี เอส นี่ถ่ายตรงนี้ถ่ายดูเนี่ยสายกิ้ง เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ฟัง เป็นกุญแจรีโมทนะเป็นกุญแจ push start นะครับ เวลาสตาร์ทเหยียบเบรกด้วยนะ เป็นไงฟังเสียงเครื่อง เดี๋ยวไม่ได้ยินหรอกต้องนี่ อ่ะนี่เสียงเครื่อง เดิมหมดครับรถคันนี้เดิมหมดเลยกล้าพูดได้เลยเดิมสนิท มีตำหนิแค่ตรงกันชนท้ายตรงนั้นแหละ แจ่มแน่นอนพี่ชาย รับประกันเลย ไม่ชนไม่คว่ำไม่มีเก็บสีสักชิ้น คันนี้นะ วิ่งแค่ สามพันแปดร้อย มันมา สามพันแปดร้อย เจ็ดสิบหก โลมั้ง เขาขับไปฝากตรวจมั่ง เอ่อลูกค้าลองไปมั่งวันนั้นฝรั่งลองไป สามร้อย สามพันแปดร้อยแปดสิบ โลแล้วตอนนี้ รับรองแจ่มแน่นอน การันตี
Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, let's go.